สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ วันนี้ Siam Channel นะครับจะมาพูดคุยนะครับกับเหรียญเอเชียนเกมนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกหนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีราคาหลักหมื่นจริงหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาอธิบายให้ท่านฟังนะครับโปรดดูคลิปไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อทำความเข้าใจ ผมใครขออนุญาตแบบนี้นะครับไม่อธิบาย ทำคลิปทีละหนึ่งเหรียญนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าสองเหรียญนี้มีต่างพศกันนะครับขออนุญาตนะครับทำคลิปครั้งเดียวสองเหรียญไปเลยนะครับท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ทุกท่านครับนะครับเหรียญนะครับเรียกว่าเหรียญเอเชียนเกมนั้นนะครับปีพศสองพันห้าร้อยเก้านั้นนะครับต้องบอกว่ามีการผลิตอยู่ที่เก้าล้านเหรียญเลยนะครับวันที่ประกาศออกใช้นั้นคือวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยเก้านั่นเองนะครับซึ่งด้านหน้านั้นนะครับจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าแล้วก็มีสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้าสมัยนั้นนะครับทั้งสองเหรียญนะครับเหมือนกันนะครับสิ่งที่แตกต่างกันนั้นสองเหรียญนี้คือนะครับในการนะครับพระบรมรูปนั้นจะมีขนาดแตกต่างกันนะครับแล้วก็ ในส่วนของพศก็แตกต่างกันระยะห่างก็แตกต่างกันนะครับหลายคนสับสนนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับรุ่นใหม่ยังสับสนอยู่ว่านะครับบางคนเข้าใจว่าสองบล็อกนะครับมีสองบล็อกจริงๆก็มีสองบล็อกนั่นแหละเพราะว่ามันมีสองพศด้วยกันหลายท่านบอกว่าตัวเลขหนึ่งนี่ไม่เหมือนกันนะฮะแน่นอนครับไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเป็นสองพศแล้วก็สองครั้งในการจัดซีเกมในประเทศไทยนั่นเองนะครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับว่ามีความสวยงามอย่างไรแล้วก็เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า มีราคาหลักหมื่นจริงหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้ท่านสับสนแล้วก็นะครับไม่เข้าใจข้อมูลที่ชัดเจนนะครับไปชมด้านหลังกันครับ นี่จะเป็นในส่วนของด้านหลังของเหรียญซีเกมนะครับทั้งสองครั้งนะครับครั้งที่ห้าและก็ครั้งที่หกนั่นเองนะครับส่วนครั้งแรกนั้นคือปีพศนะคศนะครับขออภัยนะฮะหนึ่งเก้าหกหกครับซึ่งเป็นครั้งที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมีการประกาศออกมานะครับทาง Google ต่างๆนะครับที่มีการประกาศออกมานี่ฮะเห็นไหมครับผมขึ้นภาพให้ท่านดูนะครับ มีการประกาศขายกันถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยนะครับโอ้โหนะครับแรงขนาดนั้นเลยเหรอนะครับทำให้นะครับทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามเหรียญรุ่นนี้อยู่นั้นน้องๆนักสะสมมือใหม่เกิดความสับสนครับมีข้อความหลายข้อความนะฮะเห็นไหมครับบางข้อความนั้นบอกว่าอย่าไปขายเลยร้านดังนะฮะ เดี๋ยวเขาจะกดราคาเรานะครับบางคนก็บอกว่าห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะเหรียญรุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับจะบอกราคาท่านนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับว่าความสำคัญนั้นมีอะไรบ้างนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของนะครับอ่าเป็นพระอาทิตย์นะเปล่งรัศมีนะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับที่เป็น ห่วงนี้นะฮะมีทั้งหมดด้วยกันยี่สิบห่วงนะครับแล้วก็ด้านบนนี้จะบอกถึงนะฮะอ่าในส่วนของครั้งนะครับนี่คือ Fifth Asian Game ก็คือครั้งที่ห้านั่นเองนะครับด้านล่างนั้นนะครับจะเป็นข้อความนะครับบอกว่า Bangkok นะฮะหนึ่งหกหกเก้าซึ่งเป็นปีพศที่ทำการนะครับแข่งขันกีฬานั่นเองนะครับฝั่งขวามือของท่านครับนี่ต้องบอกว่าเป็นปีนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญที่สองนะครับก็คือนะครับอ่าตัวนี้ก็จะบอกว่า six นะฮะ Asian Game ก็คือครั้งที่หกนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนกันนะครับสองอันนี้นะฮะที่เป็นภาษาโรมันนะครับก็คือ Ever Onward นะฮะตรงนี้นะครับทั้งสองเหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างนั้นก็จะเป็นเหมือนกันตัวนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่านะครับน่าจะเป็นการปั๊มไม่ติดหรืออาจจะหลุดไปก็ได้นะครับที่เป็นคำว่า Bangkok ราคาประกาศออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมครับผมขึ้นหน้าจอให้ท่านชมด้วยครับ นะฮะก็ทำให้นะครับทุกๆคนนะฮะเกิดความสับสนอีกเช่นกันนะครับสองเหรียญนี้เอาตรงๆนะครับราคาที่ซื้อขายกันนั้นไม่แรงนะครับอยู่ในราคาหลักสิบนะฮะหากเป็น ยู เอ็น ซี นั้นก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับไม่น่าจะเกินไปถึงนะฮะหลักหมื่นแน่นอนนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับการจัดเอเชียนเกมนั้นนะครับหนึ่งเก้าหกหกนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับก็คือการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนะครับครั้งที่ห้านะฮะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยเก้านะครับกีฬาที่แข่งขันมีด้วยกันสิบสี่ชนิดนะครับคือกีฬาแบดมินตันนะฮะบาสเกตบอลมวยจักรยานฟุตบอลฮอกกี้ยิงปืนว่ายน้ำเทเบิลเทนนิสนะครับยกน้ำหนักวอลเลย์บอลมวยปล้ำและก็ยังมีการสาธิตกีฬาซอฟต์บอลนะครับ ประกาศการเข้าร่วมนะครับแข่งขันนะครับมีด้วยกันสิบเก้าประเทศด้วยกันนะครับนั่นคือนะครับมีการส่งนักกีฬาเข้ามาทั้งหมดนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับและก็แบ่งเป็นชายนั้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนครับหญิงนั้น สามร้อยเจ็ดสิบหก คนนั่นเองนะครับ ราคาซื้อขายจริงๆตามท้องตลาดนั้น ยู เอ็น ซี นะครับอยู่หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับส่วนถ้าเป็นสภาพแบบนี้นั้นนะครับก็อยู่ในราคาหลักสิบนะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับแล้วก็บางท่านก็เกิดข้อสงสัยครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับบางคนก็บอกว่าเกิดข้อสงสัยนะครับว่านะครับบางเหรียญนั้นมีโค้ดอยู่ด้านบนนี้นะฮะอยู่ด้านบนนี้นะครับอยู่ด้านบนนะฮะบอกว่ามีโค้ดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์แล้วก็มีราคาที่สูงนั้นนะครับแต่ตามความเป็นจริงแล้วนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามีราคาสูงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเนื่องจากเนื่องจากว่าเหรียญของเราทั้งสองนี้นะครับเรายังนะครับไม่มีเหรียญเพิ่มเติมนะครับว่ามีเหรียญพิเศษนอกจากนี้หรือเปล่านะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับหากท่านมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับที่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับขอกราบนะครับงามๆนะฮะให้ท่านช่วยโพสต์ใต้คลิปของเรา เพื่อเป็นความรู้ให้กับน้องๆนะครับนักสะสมมือใหม่ เพื่อได้เป็นเกร็ดความรู้ไว้ติดตัวด้วยนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ